โรคหลอดเลือดสมองแตกตีบตันฉีกขาดมักเกิดขึ้นแบบฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะครับ แต่ทราบหรือเปล่าครับว่ามากกว่า 90% เราสามารถป้องกันการเกิด Stroke ได้ ส่วนจะมีวิธีการป้องกันได้อย่างไรบ้างนั้น วันนี้ที่ Healing Art Vascular มีคำตอบครับ
ตัวโรค stroke นะครับความน่ากลัวของมันเนี่ยเปรียบเหมือนระเบิดเวลาเลยครับถ้าเกิดแล้วก็เกิดแบบเฉียบพลันแล้วก็มีผลกระทบค่อนข้างรุนแรงครับจะเห็นได้จากการที่ผู้ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตร้ายแรงที่สุดอาจจะถึงขั้นเสียชีวิต ในการรักษานะครับของตัวโรค stroke ถ้ารักษาให้หายขาดได้เลยเนี่ยค่อนข้างน้อยมากครับใช้ความชำนาญค่อนข้างสูง เทคโนโลยีขั้นสูง รวมไปจนถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูงด้วย การรักษาที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องของหลอดเลือดตีบแตกตันครับโดยเราจะสามารถควบคุมความดันโลหิต ควบคุมเรื่องของตัวระดับไขมันคุมเรื่องของระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติครับเพราะระดับไขมันที่สูงและระดับน้ำตาลที่สูงเนี่ยจะทำให้มีผลเรื่องของหลอดเลือดที่ผิดปกติ หลักๆ เลยคือทานอาหารครบ5หมู่ การคุมรูปร่าง การคุมน้ำหนัก การงดสูบบุหรี่และงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับก็จะคุมเรื่องของความดันโลหิต ระดับไขมัน และก็ระดับน้ำตาลในเลือดได้เช่นกันครับอีกทั้งนะครับการทานผักที่เป็นลักษณะของผักผลไม้ 5 สี เหล่านี้ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยส่งเสริมลดการอักเสบของหลอดเลือดได้เช่นกัน และท้ายที่สุดนะครับเราก็ต้องตรวจสุขภาพประจำปี ตรวจได้ทั้งตรวจความดันโลหิต ตรวจระดับไขมัน แล้วก็ตรวจระดับน้ำตาล โดยเฉพาะอีกอันนึงนะครับคือการตรวจหลอดเลือดเชิงลึกครับ ตรวจการอักเสบของหลอดเลือด คุณภาพหลอดเลือดนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของฟังก์ชันหลอดเลือดที่คือการตรวจ ABI เมื่อเราทราบค่าตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะเอาค่ามาประเมินเบื้องต้นว่าเรามีความเสี่ยงมากน้อยเพียงใด เราจะได้วางแผนนะครับในการป้องกันโรค stroke หรือหลอดเลือดสมองในอนาคตครับ
ปัญหาโรคหลอดเลือดสมองหรือ Stroke ถ้าเรารู้ก่อนจากการตรวจหลอดเลือดเชิงลึก ควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพตามคำแนะนำของแพทย์ ควบคุมปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ก็จะช่วยลดโอกาสในการเสียชีวิต และลดโอกาสในการเกิด Stroke ได้นะครับ อย่าลืมมาดูแลสุขภาพและตรวจหลอดเลือดเชิงลึกที่ Healing Art Vascular กันนะครับ